わがままをおっしゃるお客様はどちらですか？
ターゲット追跡。黒雪。絶対に見失わない。
สวัสดีครับทุกคนขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่ง ผมข้าวนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมใหม่ Alchemy Star เป็นเกมที่เปิดตัวเมื่อวานนี้นะครับ และตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะครับ เป็นเวลาอันมงคลแล้ว ผมขอกล่าวเปิดกาชาเลยนะครับ ไปด้วยกันเลย ก่อนเปิดกาชาผมได้เล่นไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อวานติดเลยแหละ เดี๋ยวหลังจะเปิดกาชาเสร็จเดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะ ตอนนี้เล่นไปถึงด่าน 2-15 รู้สึกว่ามันตึงมืออยู่เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าตัวฟรีที่เขาแจกมา 5 ตัวเนี่ยอาจจะยังไม่พอแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าเปิดเลยแล้วกันนะ กดตรงนี้นะครับ ตึ้ง มันมีหลายตู้มากเลย แต่ว่า
ご安心ください。
คิดแล้วมันมีสีธาตุไฟน้ำไม้แล้วก็สายฟ้า
時々暗闇。
อยากจะเล่นธาตุสายฟ้ากับไฟรวมกันก็น่าจะดีอยู่ เดี๋ยวเปิดตู้ละนิดตู้ละหน่อยแล้วกันเนาะ ตู้นี้เลยแล้วกัน เอา2รอบ เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นเกมนี้จะมี6ดาวนะครับ ถ้าเกิด6ดาวเขาบอกว่าจะเป็นสีส้ม 5ดาวจะเป็นสีเหลือง แล้วก็4ดาวเหมือนจะเป็นสีม่วงมั้งนะ อันนี้สีเหลืองนะเนี่ย ยังไงก็ได้แหละ ยังไง มีสีเหลืองอันเดียว ไม่เป็นไรเนาะ ขอตัวเก่งๆเถอะ
俺は即で、こいつはベク。
อะไรเนี่ย ตัวนี้ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่เนาะ
お前がいつ暗記に。
ตัวอะไรเอ่ย 5ดาวมาแล้ว เนมิซิส
あなた、
ธาตุอะไรอะ
いい感じですね。私たちなら
สายฟ้า โอเค
正義について話し合えるかもしれません。
น่าจะพอเล่นได้อยู่นะ
あなたに手を下す日。
4ดาว
結社に、
เนลส์
信念に、
ธาตุไฟ
そしてビクトリア様に忠実たれ。
ก็ถือว่าออกมาตรงกับธาตุที่อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะ
道に迷いましたか？
อ้าว ตัวนี้มีแล้ว ธาตุ
私がいるので大丈夫ですよ。
น้ำ หรือว่าน้ำแข็งว่ะ ช่างมันเถอะเนาะ 3ดาว ไทนี่วัน
勘違いしないでよね。
ธาตุไฟ
鮫山さんには内緒で。
อ้าว
俺は即
จระเข้น้อย มาอีกแล้ว
で、こいつはベク。
โดฟคนนี้มีแล้ว
ハロー、ドーブだよ。お届け物があったら私に言って。
俺はスク
เฮ้ยมาอีกแล้วอะไรเนี่ย
で、こいつはベク。
สุ่มกาชาครั้งแรกก็อย่างนี้แหละเนาะใช่ไหม
はじめまして。私は
มิเชนนี่
あらゆるものを測るものですが、
ธาตุน้ำ4ดาว
あなたの価値が私の考慮によって決まることはあります。
3ดาว
あなたが噂の冒険者さんですか？
โอฟินน่า ธาตุพืชใช่ไหม
本当に奇遇ですね。
ธาตุไม้
失礼しました。
จบ ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่เนาะแต่ว่า อีกสักทีแล้วกันเนาะ ได้ไอเทมมาด้วย โอเค เดี๋ยวไปสุ่มอันอื่นสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาสุ่มอันนี้ก็ได้ อันไหนดีนะ อันนี้มันมีอยู่20 Star Flare หน้าตู้เหรอ หน้าตู้ที่อยากได้ อิลิดอน ธาตุสายฟ้า กับชารอนธาตุไฟ จริงๆตัวอื่นก็เท่ดี เอามาให้หมดเลยก็ได้ แต่ขอเป็นผู้หญิงก็ดีนะ ผู้ชายไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ มา เริ่ม ขอเถอะนะ สายฟ้าไฟผู้หญิง ขอเถอะ ผมว่าตี 5นี่แบบคือเวลาแบบดวงไม่ดีอะ คูมะแอนเคนกี้
大陸最強のコンビここにあり。面倒事は俺らに任せ。
ธาตุน้ำ 3ดาว โดฟ
ハロー、ドーブだよ。
อีกแล้วเหรอ 4ดาว แพตตี้แอนแพทซี่
パパピーって誰？
เฮ้ยน่ารักดีว่ะธาตุไฟด้วย
パピーは子犬だよ。誰を子犬に？
子犬に。
โจมุ
野生の新しいボスが現れた。
โดฟ
ハロー、ドーブだよ。
5ดาว จึง เบนนี่แอนคุโระ
はじめまして。お目にかかれて光栄。
ここで一番強いやつを呼んできて。
4ดาว
僕はシルバー。
ซิลว่า
風脈の森の森人だよ。
北境パトロール隊のリアだよ。
เดีย
俺はスクで、こいつはベク。お前がいつ
แองเจิลมีแล้ว
はじめまして。
น่ารักดีตัวนี้
あまり私の片翼ばかり見つめないでもらえる。
ทำไมดูไม่ค่อยรุ่งเลยเนาะ ออกเข้าใหม่ดีไหม Recruit ไป ต่อนะ ต้องได้ ขอธาตุสายฟ้าให้สักตัวนะ ขอสีส้มเถอะขอร้องอะ มี4ดาว ต้อง4ตัวเนี่ย 3ดาว
俺はすく。
โอ้โห ออกง่ายเนาะตัวนี้
で、こいつはべく。
4ดาวตัวอะไร คูมาแอนพิงกี้
ヤッホー、大陸最強のコンビここにあり。
เอ๊ะ น่ารักดี ใช่เนี่ย ต้องเก่งไม่ใช่เหรอ เชนซอลิก
いえ、誰をバラバラにしてほしいんだ。僕とチェーンソーは
เฮ้ยดูโหดนะเนี่ย 4ดาว ลิเลียม
コマンド検証、
เฮ้ย
合格。
เมด
1号、二分チェンジ、
จะได้อยู่
メイド。ご主人。
あんたが巨像の管理人か。すげえな。
เซลูซิต
今日からボスって呼ばせてもらうぜ。
ใช่ไหม
もう一人。
5ดาวมาแล้วตัวไหน คลัสกูต้า
はじめまして。
โธ่ ธาตุไม้ไม่เอา
影の街のクセッタと申します。
น่ารักดีแหละ แต่ว่าไม่อยากเล่นนะ
堅苦しいかな。
4ดาว
はじめまして。
มิชนี่
私はあらゆるものを測るもの。
โซยะ
ここに研究価値のあるものなんて
โซยะมีแล้วนี่หว่า
あるの？
แองเจิลก็มีแล้ว
はじめまして。あまり私の
4ดาว
ですです。
แอนเซีย
マイクテスト。
สายฟ้า
はじめまして。こちらは蛍光の連絡員アンシア。まだお仕事の。
ใช้ได้อยู่นะ จริงๆมันควรได้ดีกว่านี้ไหม คือเมื่อคืนน่ะฝันว่าสุ่มได้6ดาว 4-5 ตัวเลยนะ ขนาดว่าตื่นนอนไม่หลับเก็บไปฝันอ่ะ เดี๋ยวสุ่มอันนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้อะไร คารินก็อยากได้เท่าไหร่ เดี๋ยวสุ่ม beginner อีกสักครั้งเนาะ อาจจะได้ตัวดีๆมาบ้างก็ได้มาเนาะ เอาไงดี เอานี้ก่อนก็ได้ จะเห็นนะว่าแต้มเนี่ย Special Star Flare ไม่พอแต่ว่าเราใช้นี่ซื้อได้ ไอ้อะไรนะ Remember 3,000 Remember เท่ากับ1 เอ้ย 10 Star Flare ไป ขอเถอะนะ โอ้โห มา5ดาวออกน้อยจังอะ3ดาว
葉や花びらでも敵を倒せますが。
Clover 3ดาว อีกแล้ว
俺はすく
ขายดีนะตัวนี้
でこいつ。
5ดาวมาแล้วตัวอะไรขอสายฟ้าเอาไฟ ให้ด้วย โอ้โหถ้าตรงข้ามกับที่อยากได้
俺を訪ねてくるなんて思いもしなかったな。自己紹介は面倒だ。
4ดาว คาฟกา
私はカフカ。私には3 つの要求がある。それは
เฮ้ย ดูเถื่อนดีเนี่ย ดูโหดดี
見張
4ดาว แอนเซียมีแล้ว
エステスマイクテスト。
ซ้ำ
はじめまして、こち
あんたが巨像の管理人か。
ได้ไปแล้วนี่
すげえな。今日。
โซยะ
ここに研究価値のあるものなんて。
4ดาว
爆速の炎、劇場の嵐、タービンの中に生まれし京都、テール3。
ล็อก 3ดาว โซย่า
ここに研究価値のある。
4ดาว เข้ามาเอ็นเฟนกี้
大陸最強のコンビここにあり。
ถือว่าดวงดีไหม อยากเล่นธาตุอะไรก็ มีได้บ้างเหมือนกัน เอาไงดี หมดตัวแล้วอะ พักก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปดูก่อนว่าได้ตัวอะไรมาบ้าง กดที่ตรงนี้นะ ออโรเลียน ทีมเดิมมีแค่5ตัว ตัวแรก น้องไวส์ แองเจิล โซยะ มิส อะไร บลันซ์ โดฟ แค่นี้แหละ สุ่มได้มาใหม่ก็พวก เรียงตามดาวแล้วกัน เนเมซิส น่าจะใช้แหละ ตัวผู้หญิงไม่ค่อยได้เลยเนาะ แต่ตัวผู้ชายเซ็ง ชื่ออะไรนะ เบนนี่ แอนด์ คูโร ธาตุไฟปะ ไฟสิ นี่สายฟ้า ไฟ น้ำ สีดาวได้นี่ สายฟ้ามา น่าจะได้ใช้อยู่ ไฟ พืช ไม้ดิ ไฟ น้ำ ไฟ สายฟ้า สายฟ้า น้ำ ไฟ ถามว่าพอใจไหมก็ อาจจะพอได้อยู่แหละมั้ง โถ ตัวผู้ชายอะ เยอะโคตรเลย ตัวผู้หญิงอยู่ไหนเนี่ย นี่ผู้ชายผู้หญิง ดูก่อน โอ้ย บอกเพศไม่ได้ ช่างมันเถอะ จะไปลองเล่นด่าน สักด่านให้ดูแล้วกัน